ลำไยเผยคุยกับบอสแดนเซอร์ชาย ยัน เรื่องจ้างมีเซ็กครั้งละแสน ไม่เป็นความจริง เรียกว่าเป็นประเด็นฮือฮาอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมากับเรื่องราวของการเลิกรากันระหว่างลำไยไหทองคำและปุ้ยแอลกอฮอล์ซึ่งต้องบอกว่ายังคงเป็นกระแสที่ยาวนานต่อเนื่องครับและจนเพจหลายเพจนำภาพและคลิปของแดนเซอร์ชายบอสแดนเซอร์หนุ่มหล่อที่ดูเหมือนว่าจะคบหาดูใจกันหรือเปล่าหรือเป็นประเด็นเรื่องดังกล่าวที่ทำให้ลำไยนั้นเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์โดยล่าสุดครับลำไยไหทองคำได้มีการโพสต์อัปเดตเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นโดยระบุข้อความว่าสวัสดีค่ะประเด็นเรื่องที่โพสต์เลิกกับพี่ปุ้ยยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่3ค่ะปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กน้อยที่เป็นปัญหากันมานานไม่เกี่ยวกับเรื่องแดนเซอร์ชายเรื่องที่เพจต่างๆโพสต์เรื่องลำไยกับแดนชายคือคุยกันจริงค่ะแต่คุยช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าลองไปใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูค่ะและเรื่องนี้จบไปพักใหญ่แล้วสาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปรับแก้กันไม่ลงตัวสักทีตามที่เราเคยพูดกันหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่ลงตัวจนมีช่วงที่พี่ปุ้ยไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วลงไปอยู่ใต้เราได้ตกลงกันว่าเราลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูไหมจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรายังต้องการกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราจะคิดถึงกันไหมเราอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีกันอยู่ได้ไหมตอนนี้เราอยู่กันเพราะความรักหรือความเคยชินที่มีกันเฉยๆและถ้าช่วงที่เราห่างกันไปมีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็บอกกันเราตกลงกันแบบนี้ช่วง 5-6 เดือนที่พี่ปุ้ยอยู่ใต้ไปไปมามาบ้างถ้าเข้าบ้านส่วนมากจะมาช่วงที่หนูไปงานต่างจังหวัดระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงจากเดิมแต่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบกันและอัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยช่วงนี้คือช่วงที่ลองคุยกับบอสค่ะแต่ก่อนจะคุยหนูได้ถามย้ำไปกับพี่ปุ้ยว่าตกลงเรายังไงพี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมแต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลยตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านที่ใต้อยู่หนูก็เลยบอกไปว่างั้นหนูจะลองคุยกับคนอื่นนะคะพี่ปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกนะครับตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใครแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นและก็ไม่ได้โหยหาปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่นหลังจากนั้นเราก็คุยกับบอสแต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้างว่าเป็นยังไงพี่ปุ้ยก็รับรู้ค่ะบอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยได้เริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพักแล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกันแล้วน้องมักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆจนเกิดการถามกันขึ้นในวงน้องก็เล่าให้ฟังบ้างเรื่องปัญหาที่ทะเลาะกันและมีวันหนึ่งน้องทักมาหาส่วนตัวจะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวทีเพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟนเพราะการหึงหวงการแสดงบนเวทีเราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชทหลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและจะบ่นตลอดว่าเวลาทะเลาะกันชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆไม่โอเคเลยไม่ไหวจริงๆประมาณนี้เราก็ปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้างหลังจากนั้นน้องบอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้วแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกครอบครัวหลังจากนี้เราก็ได้ลองคุยกันมากขึ้นเราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้วแต่จริงๆไม่ได้เลิกกันหลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลยเป็นปัญหาวันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นแทนกระทันหันตอนนั้นเรางงๆว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบอสก็ได้มาบอกความจริงของเรื่องทั้งหมดหนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยและทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำยังไงดีและทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดีก็คุยกันหาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงดีจะให้บอสออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบกันต่อหรือว่าจะเลิกกันแล้วให้ทางเราทำยังไงได้บ้างให้ซอฟต์ต่อความรู้สึกของทุกฝ่ายสรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน10 ล้านทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้2 ล้านน้องผู้หญิงโอเคไหมน้องก็ตกลงว่ารับเงิน2 ล้านไปแล้วต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ติดใจอะไรกันก็แยกย้ายกันไปส่วนบอสก็ต้องทำงานต่อเพราะต้องทำงานใช้หนี้ที่ทางค่าย หลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกันพี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อไปเป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป หลังจากเรื่องบอสจบไปหนูกับพี่ปุ้ยก็มาเปิดใจคุยกันอีกครั้งสรุปได้ว่าตอนอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่าเลยลองมาปรับกันอีกทีเพราะเดินด้วยกันมาไกลแล้วและก็ยังมีความผูกพันห่วงใยกันอยู่หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่บ้านเราก็พยายามปรับกันให้มากขึ้นแต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้เราน้อยใจอยู่บ้างแต่ก็เลือกที่จะไม่พูดปล่อยผ่านไปบ้างเพราะเรื่องดีๆของเรามีร่วมกันเยอะมากจนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมาพี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางานเตรียมชุดเตรียมของเรียบร้อยพอถึงช่วงเป่าเค้กหนูยังไม่เห็นคนที่บ้านมาถึงงานเลยทั้งแม่ทั้งพี่ปุ้ยหนูเลยโทรไปถามสรุปว่าพี่ปุ้ยบอกว่าปุ้ยไม่ไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแม่ซึ่งถึงเวลาเป่าเค้กแล้วตอนนั้นจำได้ว่าโกรธมากๆแต่แขกก็มางานเยอะก็เลยปล่อยผ่านไปก่อนหลังจากวันนั้นเราก็เริ่มตึงๆกันคุยกันน้อยลงทำอะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นจนวันที่ได้โพสต์ข้อความลงเฟซก่อนจะโพสต์ได้ถามกันอีกทีว่าเราจะเอายังไงสรุปคือเราปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่างคนต่างไม่ยอมกันน่าจะด้วยอารมณ์บวกกับการประชดประชันกันพอได้คำตอบก็เลยโพสต์ไปตอนนั้นเลยหลังจากโพสต์ไปไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้งซึ่งเราทั้งคู่ก็อารมณ์เย็นลงแล้วสรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะ โดยใต้โพสต์ดังกล่าวนะครับลำไยไหทองคำยังเม้นข้อความระบุว่าส่วนเรื่องจ้างมีเซ็กครั้งละแสนไม่เคยมีการจ้างใดๆเกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้แฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากลำไยไหทองคำนั้นได้โพสต์ข้อความดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากครับ ยังไงก็ขอให้ทั้งคู่กลับมารักกันและเข้าใจกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ